Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องอะไรคะ เรียนรู้วัฒนธรรมใช่ไหมคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2564 เมื่อวานนี้วันจันทร์คุณครูหนิงสอนไปแล้วว่า ประเทศอาเซียน ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอยู่3ศาสนาใช่ไหมคะ 1ศาสนาพุทธ ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธคือประเทศอะไรบ้างคะ คือประเทศไทย พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา และก็สิงคโปร์ ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม มี3ประเทศคือประเทศบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย และประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์มี1ประเทศคือประเทศฟิลิปปินส์ สำหรับวันนี้คุณครูหนิงเมื่อกี้นี้ที่เราเปิดเพลง เด็กๆยังร้องได้ไหมคะ จำได้ไหมเมื่อกี้คุณครูหนิงเปิดเพลงอะไรให้ฟัง เรามาทวนเพลงเมื่อกี้กันใหม่นะคะ Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. ได้ไหมคะ มาร้องตามมาพูดตามคุณครูหนิงนะคะ Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. อีกเที่ยวค่ะ Hello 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 how are you?
I'm fine. I'm fine. I hope that you are too. มาร้องอีกเที่ยวค่ะ Hello, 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 how are you? I'm fine. I'm fine. I hope that you are too. เก่งมากค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้ ครูหนิงก็จะมาสอนเรื่อง ชุดแต่งกายประจำชาติอาเซียนต่างๆ เด็กๆลองมาดูนะคะ เด็กๆสังเกตดูที่ธงด้วยนะคะ คุณครูหนิงจะมีธงด้วย แล้วก็มีการแต่งกายของประเทศต่างๆ เอ๊ะธงอันนี้คือประเทศอะไรคะลูก ประเทศไทย เก่งมากค่ะ แล้วก็อันนี้ล่ะคะ ประเทศอะไรคะ ลาว อันนี้ล่ะคะ พม่า เก่งมากค่ะ ต่อจากพม่าประเทศอะไรคะ อันนี้ประเทศอะไรคะ เวียดนาม เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะ กัมพูชา อันนี้อะไรคะ บรูไน อันนี้ล่ะคะ มาเลเซีย อันนี้ล่ะคะ อินโดนีเซีย อันนี้ล่ะคะ ฟิลิปปินส์ นี่ล่ะคะ สิงคโปร์ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ในแต่ละประเทศ การแต่งกายจะแตกต่างกันไป นะคะ เด็กๆดูประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยมีการแต่งกายเป็นยังไงบ้างคะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงจะนุ่งผ้าถุงสำเร็จรูปแล้วก็ใส่สบาย ส่วนผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อแขนยาว เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ต่อไปประเทศลาว ประเทศลาวผู้หญิงก็นุ่งผ้าถุงแต่นุ่งสั้นแค่เข่าใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ห่มสบายพาดนะคะ ผู้ชายก็ใส่เสื้อแขนยาวเหมือนประเทศไทยเลย นุ่งโจงกระเบนเหมือนกันเลย แต่มีผ้าคาดพุงด้วยนะคะ ต่อมาประเทศพม่าค่ะ ผู้หญิงเห็นไหมคะ สวยมากเลย นุ่งผ้าถุงยาว ผู้ชายมีผ้าโพกหัวด้วย แล้วก็นุ่งสโลงใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกัน ต่อมาประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามเด็กๆเห็นไหมคะ ผู้หญิงเขานุ่งใส่อะไรด้วยลูก ใส่หมวกเขาเรียกหมวกอะไรนะ เป็นหมวกเป็นของเวียดนามเป็นหมวกอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ชุดของเวียดนาม ผู้ชายก็ใส่หมวกเหมือนกัน นะคะ สวยไหมต่อมาประเทศกัมพูชา กัมพูชาก็แต่งกายคล้ายๆประเทศลาวเลยนะคะ สวยไหมคะต่อมาประเทศบรูไน บรูไน ต่อมาประเทศ มาเลเซีย ต่อมาประเทศ อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์ และประเทศสุดท้ายก็คือประเทศอะไรคะ สิงคโปร์ เห็นไหมคะ แต่ละประเทศจะมีลักษณะการแต่งกายที่คล้ายๆกัน แล้วแต่ว่าวัฒนธรรมของประเทศไหน จะแต่งกายยังไงนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ จำไว้ที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้นี้ เพราะว่าวันนี้คุณครูจะมีใบงานให้เด็กๆด้วย ให้เด็กๆไประบายสีชุดการแต่งกายประเทศต่างๆ ที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้นี้ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่า หน้าจะต้องระบายสีเนื้อ แขนที่โผล่มามือเนี่ยที่โผล่มาก็ต้องระบายสีเนื้อนะคะ ส่วนเสื้อผ้าเด็กๆอยากให้เขาใส่ชุดสีอะไรเด็กๆก็ระบายไปนะคะ คุณครูมีประเทศทุกประเทศเลย แล้วแต่ว่าเด็กๆจะอยากระบายของประเทศอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาร้องเพลงกันต่ออีกเที่ยวนึงนะคะ เด็กๆ แล้วเราก็ มาซ้อมร้องเพลงกันอีกทีดีกว่าค่ะ
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. เป็นไงคะเด็กๆ เมื่อกี้นี้เราเปิดเพลงแล้วเด็กๆได้ร้องตามเพลงที่คุณครูหนิงเปิดให้ฟังไหมคะ เรามาร้องพร้อมกันใหม่อีกเที่ยวนะคะ Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สำหรับวันนี้คุณครูหนิงคงจะสอนเด็กๆแค่นี้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย